เอ๊ะ อะไรยังไงครับผม น้องเบียร์กับอาจารย์บาส ไปไลฟ์สดกับ เขมกมลชัย เจริญศิลป์ หรือว่าจะเป็น น้องเบียร์เจริญศิลป์ อาจารย์บาสเจริญศิลป์หรือเปล่าครับ พี่น้องว่าจังไหนครับผม สำหรับไลฟ์เมื่อคืนนี้ครับผมไลฟ์สดของ พระเอกเขมกมลชัยหรือว่า เขมกมลชัยเจริญศิลป์ ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ครับผม มีน้องเบียร์มีอาจารย์บาส ไปร่วมแจมไลฟ์สดนำ หรือว่า น้องเบียร์ สิไปเปลี่ยนนามสกุลเป็นเจริญศิลป์บ่ครับหรือจังไดครับผม สวัสดีครับผมก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวครับผมผม ทิดรักเมืองหนองคายครับผมหรือทิดรัก ชาแนลครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้นะครับผมเด้อ แต่ว่าตามที่ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ผู้ใดได้เขาเบิ่งไลฟ์สดเมื่อคืนนี้แน่บ่ครับผมอยู่ในช่อง เขมกมลชัยเจริญศิลป์ เออเมื่อคืนนี้ก็ คนเบิ่งหลายครับผมเมื่อคืนนี้ คนเบิ่งสูงสุดถึงสี่สามพันครับผม แต่ว่ากากะบ่ต่ำที่ที่สองพันครับผมจนว่าจบไลฟ์ก็อยู่ที่สองพันกว่าครับผม แต่ว่าก็เออก็เป็นที่ดีนะครับผม หรือพี่น้อง ว่าจังไดครับผมผมว่า น้องเบียร์กับจานบ้านนี้ สิมา สังกัดกับ พระเอกเข็ม หรือเปล่าครับผมผมว่า มาสังกัดกับ พระเอกเข็ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แน่ๆแล้วผมว่าครับผม ตามที่ สังเกตเบิ่งครับผมตามที่มันคุยกันในไลฟ์สดนะครับผม และก็ไอ ในคอมเมนต์ ในคอมเมนต์ก็ เอฟ ซี ก็เชียร์คือกันครับผม เอฟ ซี ก็เชียร์เชียร์ให้นางเอกเบียร์ให้อาจารย์บาส มากขึ้นรถแห่ครับ พระเอกเข็มกมลชัย หรือว่า เข็ม กมลชัยเจริญศิลป์ นี่ครับผม หรือพี่น้องคิดว่าจังไงครับผม แต่ว่าตามคอมเมนต์ที่ผมเบิ่งมาเมื่อคืนนี้ก็ พี่น้องก็เป็นตอบรับที่ดีนะครับผม อืม เป็นเสียงตอบรับที่ดี ใน ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ คนก็เบิ่งว่าต่ำต่ำสุดก็คือยังบ่หลุด สองพัน ครับผม สูงสุดอยู่ที่ สามพัน นางเอกเบียร์ครับ อาจารย์บาส มาร่วมแจมไลฟ์สดกับพระเอกเข็มเมื่อคืนนี้ หรือว่า นางเอกเบียร์ ครับอาจารย์บาส สิมา ร่วมเดินทางครับ พระเอกเข็มกับรถแห่พระเอกเข็ม แต่ว่าพระเอกเอ่อ <coughs> รถแห่เจริญศิลป์ของไอ้พระเอกเขมนี่ก็ ยังบ่มีคน บอแซก มือแซกยังบ่มีอยู่ แต่ว่ากลับมาเนี่ยนะครับผมเพราะว่าไอ้พระเอกเขมก็ยังขาดตำแหน่ง ตำแหน่งไอ้มือแซกโซโฟนอยู่ครับผม ผมว่านี่ เก้าสิบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม ที่ไอ้อาจารย์บาสกับน้องเบียร์นี่ สิมาขึ้น สิมาขึ้นรถแห่กับพระเอกเขมนี่ แต่ว่าคิวงานของไอ้พระเอกเขมนี่ก็บ่ธรรมดาเด้ครับผม อืม พระเอกเขมนี่ก็ไอ้คิวงานเพิ่นก็เริ่มมาเรื่อยๆเด้ครับผม รถแห่เพิ่นก็สิเสร็จ ภายในสิ้นเดือนนี้ครับผม ตามที่ผมไปติดตามเพิ่นมา อืม ผมว่าก็บ่แน่นะครับผม ว่าน้องเบียร์นี่ก็ มาทางสายสายสาย entertain สาย ม่วน ผมว่านี่มันจะต้องเหมาะกับ ทางรถแห่ทางลำซิ่งไปเลยครับผม ผมว่าคือผมว่าคือเหมาะเหมาะเหมาะมากๆนะครับผม สำหรับนางเอกเบียร์ ที่จะมาที่จะตัวสำหรับตัวตนน้องน้องน้องเบียร์นี่นะครับผม อืมสไตล์น้องเบียร์ตัวตนน้องเบียร์นี่ผมว่ามาทางสายรถแห่ สาย entertain แบบนี้ผมว่ามันจะโอเคกว่านะครับผม จะโอเคกว่าไปขึ้นวงใหญ่ ขึ้นหมอลำใหญ่ อืม หรือพี่น้องว่าอย่างไรครับผม อืม พี่น้องว่าอย่างไรครับผม บอกมา <laughs> พิมพ์มาไอ ความคิดเห็นกันได้ครับผม อืม เดี๋ยวจังไดก็เดี๋ยวผมจะเอา เดี๋ยวผมจะเอาคลิปที่ไอ้ น้องน้องเบียร์ไปไลฟ์สดอยู่ช่อง ของไอ้พระเอกเขม มื้อคืนนี้นะครับผม มาให้พี่น้องเบิ่งนำครับผม อืม แต่ว่าก็ก็ก็จะ enjoy กับแบบแบบเออก็ แต่ว่าเมื่อคืนน้องเบียร์ก็ยังไอ้นั่นอยู่ครับผมก็ยังไอ้ ยังบ่ค่อยไอ้แสดงออกปานใดอยู่ยังบ่ค่อยกล้าแสดงออกปานใด เพราะว่าก็ยังไอ้ยังเกร็งๆกับกระแสที่ว่าไอ้ เป็นดราม่าอยู่นะครับผม อืม ตามที่ผมสังเกตเบิ่งนะครับผม น้องก็ยังบ่ค่อย ยังบ่ค่อยไอ้ บ่ค่อยกล้า บ่ค่อยแสดงปานใด น้องยังเป็นกักๆเป็นนั่นอยู่เป็น เป็นเป็นซึมๆอยู่ อืมน้องยังบ่บ่ปล่อยตัวตนน้องปานใด <coughs> อืม เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเอา คลิปที่ไอ้ น้องเบียร์ร้องเพลงน้องเบียร์ไลฟ์สดอยู่ใน ช่องพระเอกเขมมาให้เบิ่งนะครับผม อืมไปครับผมไปชมกันเลยครับผม ชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ทิดรัก ชาแนลหน่อยนะครับผมขอบคุณครับ
ลำเพลินเนาะลำเพลินจากลูกสาวพี่น้องนะครับอ่านะครับดันดันดันขอบคุณด้วยนะครับนะครับ
ครับผม อ่ะดันซอยกันให้มันหอดสามพันครับพี่น้องครับ นะ เฮ้ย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 
โอ้ยเดชะไอ้สาวน้องๆจบเพียงปสี่เป็นสติตั้มต้อยความรู้บ่หลายลูกกี่ไลไก่กำดอกของบอกแล้วไปทำงานราชการคือเพื่อนเงินเดือนนั้นฝันเอาได้อยู่บ่มีเงินต่อสู้นั่งน้องจิงเก รันเรจำเจสมสารชีวิตทรมานสมสารเรไป ทำไรไทยนาสุดเฟือนมันอมของกลึงคืนความต้องใจ บ่ได้เรียนต่อมาซอผิวกายดำคำมาซออยู่บ้านทำงานก็พอไม่ได้เรียนมสโอระนอตัวเราเอาความรู้มีเพียงภาษีบ่มีคนยกย่องมองหน้าว่าดีพี่และน้องบ่ต้องกล่าวทำถึงหาว่าฉันเป็นคนตามภูมิความรู้ฝืนสู้แต่การชำนาเท่าเพื่อนตนมาหากินตามบ้านอาบเหงื่อต่างน้ำทำงานอยู่ไปตามคนบ้านทำงานแลกเงินสังคมค่อยก็บอกให้เขา ค่อยเบาบอกเก่งอีหลีไม่เหมือนกับพวกผู้ดีขนาดตัวค่อยนี้บ่เห็นมีน้ำยาหน้าตาข่อยพลาฉันมันตำทำแต่งานอยู่บ้านมาแท้แต่ใดบอกให้ได้ไปเที่ยวเมืองหลวงบอกให้ไปเที่ยวกรุงดังคือสาวน้อยสาวชาวบ้านเขาไปแล้วต่อมีแต่ฉันเท่านี้บ่มีเส้นนะเขานักสาวหัวใจระเกินหาเงินตัวเดียวก็ไม่มีใครช่วยอามวยอาตีอากัวก็มีเส้นสู้ไปได้สบายส่วนน้องไม่มีเส้นมีสายมีแต่ตากับยายเลี้ยงควายไถนาอะไรแท้แปลกคนมาซื้อมีแต่ทุยหน้าถือเป็นเหมือนทุกวันนกพวกนั้นเขาก็บ่สนใจบ่มีไปหัวซาอาบาฉันมันเกหันเนี่ยว่าไปเมาเศร้าไม่บ่อะไรสับข่อยมันต้อยตำสกุลอย่าบ่นไปเลยพี่จ่าเห็นว่าเป็นชาวนาอายนั้นอย่าประเมินวันหนึ่งถ้าหากค่อยมีเงินค่อยจะส่งบัตรเชิญไปเที่ยวบ้านนาไปกินต้มกับสปาลมกงสุราเล่าเขาแสนดีไม่เรื่องไม่ไปน้องว่าไงฉันบ่อายแต่น้อยตัวข่อยบ่กลัวพูดยั่วๆบ่กลัวพี่คนใดเป็นคนไทยคือกันดังเดียวกับเจ้าเอาก็หูหนูบ่หันกะใจฉันบ่ได้เอาหูเลี้ยนกำไปสูงใจมันมงเอาแต่ทำนาวัฒนาของฉันมันพอเพียงนี้มันพอ เพียงนี้